สวัสดีครับทำไมวันนี้เยอะมากเลยอดีตครับไปเจอท้องคุดทำยังไงบ้างคไปเจอท้องฟูยโคราชมากคือถ้าทุกคนเห็นในวิดีโอที่เป็นตัวทีเซอร์เมื่อกี้ของเอสเนี่ยเขาเป็นคนยื่นมาจับมือเราก่อนด้วยคือแบบ ขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบนั้นเลยซึ่งมันทําให้เรารูสุกอัธิใจมากเรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือคนที่ถูกเคารพในวงการมานานหลายปีมากแนละ้วที่เคยเหตุคนที่เขายังถูกเคารพและเขายังมีคนนรักเยอะขนาดนี้เพราะว่าเขายังทําตัวดีสมรสมุนแล้วเขาทาให้ถึงแม้เราไม่ได้รู้จักเขาเถึงแม้เขาไม่ได้รู้จักเราแต่เขายังทําตัวดีใส่เราดังนั้นจะเรื่องอะไรเราถึงจะไม่ชอบเขาอ่ะนอกได้ไหมครับตอนนั้นจะเป็นเลย ตอนนั้สนสตาร์ทใจเลยไหมสตาร์ทเลยคือไม่คิดว่าเขาจะมาใส่ใจเราขนาดนี้ครับผมตอนแรกก็อาจจะคิดว่าแบบเออถ้าเราขอเขาถ่ายรูปเขาก็อา,อาจจะให้เราถ่ายรูปด้วยแต่ไม่คิดว่าเขาจะแบบมายืนคุยกับเรามีค c เ n อร์เซชั่นกับเราแล้วก็แบบมาขอบคุณเราที่มาดูหนังเขาด้วยเข<อ>นนาทร<อ>าบได้ไงบ้างนะครับแบบว่าเขารู้ไหมว่าเราบินมาจากไทยแลนด์เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้มาจากไทยแลนด์ไหมครับตบว่าเขารู้ว่าเราบินมาดูหนังของเขาครับผมเขาก็เลยบอกว่าเออขอบคุณมากที่มาดูที่นี่เพราะว่า ดูในจอยังไงมันก็เทียบเท่ากับการดูในโรงไม่ได้และหนังเขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ด้วยเขาทําหนังเรื่องนี้สําหรับโรงภาพยนตร์เท่านั้นดังนั้นถ้าอยากจะได้อัตลักที่มันเต็มแว๊ตามของโปรดิวเซอร์แล้วต้องมาดูที่โรงเขาพูดภาษาอังกฤษยาวขนาดนี้ใช่ครับผมใช่แล้วฟังก็โชคดีที่ภาษาอังกฤษเป็นเนชีฟก็คือฟังเงเราอกโซนย่ไง ก็มีโอกาสได้คุยนิดๆหน่อยๆครับก็แบบเออใช่มันเป็นสิ่งที่คนเริ่มดูในโรงน้อยลงก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายแต่ว่ายังไงยังไงก็เห็นด้วยกับเขาว่าไม่ว่าจะดูในโทรศัพท์หรือดูในทีวีที่บ้านหรือดูในโตนอร์มันสู้กับการมาดูในโรงหนังไม่ได้ไม่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยใช่ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ชัดใจมากแล้วรู้สึกแบบ หายเหนื่อยเลยตั้งแต่ที่เราบินมาแล้วก็เดินทางมาถึงที่นั่นเนี่ยรูกึกขายเหนื่อยยเรียกว่าเขเป็นอไรด้องเปนการรับชวได้เลยใช่ครับผมใช่ครับก็พอได้เจอพอได้สัมผัสแล้วพอได้คุยกับเขาแล้วก็เลยเข้าใจว่าฮอลลีวูดสตาร์ซิมเปอร์สตาร์เป็นอย่างนี้นี่ที่มาสุโขทัาติดตามหน่อยที่สไทร์ก็ถ่ายแล้วใช่นะครับสุโขัยมาดูหนัง ครับผมก็อยากจะฝากเรื่อง Mission Impossible: Dead Reckoning Part 1นะครับผมวันที่11กรกฎาคมนี้นะครับฉายที่ SF Cinema ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับคุนเิอไปอ่าใช่ครับเมื่อวานเลยครับผมสดๆเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับปีนี้อายุ28ปีแล้องยัวงานวันเกิดที่ผ่านมาคนเยอะมากครับไม่คิดว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีแฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตและคอยอให้กําลังใจเราเยอะขนาดนี้และนอกจากงานวันเกิดเมื่อวานงานวันนี้คนก็เยอะมากมากคนเยอะเกินคาดมากก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยครับผมที่ทุกคนยอมเสียสละเวลาทุกคนยอมเสียสละ ชีวิตส่วนหนึ่งของตัวเองเพื่อที่จะมาซัพพอร์ตเราและมาอวยพรมาเกิดรเราของควันเยอะมากครับ <c oughs> <c oughs> ยอม <c oughs> รับว่าแต่ก่อนเราผลกลับเองได้เดี๋ยวนี้ผลกลับเองไม่ได้แล้วครับผมต้องเรียกญาติๆามาช่วยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีคนรักขนาดนี้ไม่เคย,เค,ยคิดครับผมไม่เคยคิด <c oughs> คืออินสไพล์เรชันในการเป็นนักแสดงของตัวละเด็กๆคือผมอยากให้มี คนที่หล no <si ักเราเยอะๆผมอยากให้มีคนสพอร์ตเราเยอะๆซึ่งพอวันนี้มันเป็นแบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากแลวรู้สึกว่าเราตื้นตันใจกับการที่ทุกคนคอยมาพพอร์ตเราอย่างไแครับทยใช่แลวรวมถึงอินเดร์แฟนด้วยที่บินมางานวันเกิดในเมื่อวานก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ถ้าใจนะเป็นกี่ประเทศก็น่าจะยากอยู่ครับผมแต่ว่า หลายประเทศมากครับหลายประเทศมากเพราะว่าเป็นปีแรกที่ต้องมีลาบม,มาช่วยในงาน,นเปิดด้วยใช่ครับผมก็รู้สึกดีมากมากครับงานปีนี้มีอะไรบ้างครับแฟนงานในปีนี้แฟนงานในวงการปีนี้เหรอครับผมของปลายปีนี้จน ของตอนนี้ไปจนถึงปลายปีนี้ก็จะมีพวกแฟนมีอ่าเลยก็มีพวกอีเวนต์ต่างประเทศต,ต่างๆครับผมแล้วก็กําลังจะเปิดกล้องซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงครับซึ่งจะออนในปีนี้ส่วนซีรีส์ปีหน้าอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมอย่างซิงเกิลมีไหมหครับผมก็ <ๆ S 2> ก็อาจจะมีครับผมก็ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ไม่แน่าจเหมือนกันก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเหมือนกันครับ ขอบคุณนะก็จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาในวันนี้และขอบคุณทุกคนที่ดูทีงบ้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงวันเกิดที่ผ่านมาและช่วงวันนี้ที่มาที่งานกาล่าฟิลเมีนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่สต๊อตผมและอ e t y